สวัสดีครับเรามา ถึง ตอนนี้นะครับก็เป็น EP ที่ 5 แล้วนะครับกับงานรอกสาวรอกโซ่นะครับมาดูกันนะครับว่า5ตันหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับนี่ปึ๊บ ข้างล่างเลยนะครับ ก็เนื่องจากตัวมันใหญ่นะครับเราก็เลยจะต้องนั่งรีวิวกันนะครับเพราะว่าที่แขวนไม่พร้อมนะครับตัวมันใหญ่นะแล้วเราก็ยกแขวนไม่ไหวต้องบอกเลยต้องเอาตัวเล็ก ขึ้นไปแขวนนะครับรอกตัวใหญ่ หมุนมางี้ครับหมุนมางี้จะให้ดูสภาพไม่เป็นไรครับเดี๋ยว ไป เราอย่าให้นอนเยอะ ก็หน้าตาแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าสภาพ 80% เลยนะครับเนาะ ตัวหนังสือยังเขียวๆอยู่เลยนะครับเนี่ยฝานูนนะครับตัวนี้ฝานูนนะครับ ก็ทุกอย่างสมบูรณ์นะครับทุกอย่างยังสมบูรณ์ครบถ้วนนะครับนี่นะฮะ ล้อทั้งสองข้างนะครับตัวกันโซ่ตกนะครับ แล้วก็ตัวห้อยโซ่ทางด้านนี้นะครับและตะขอนะครับตะขอ5ตันนะครับตะขอทรงพลังมากเนี่ย ใหญ่ๆอย่างนี้เลยดูมือผมนะครับเนี่ยดูนะครับนี่ ก็โซ่นะครับโซ่ก็ ขอนี่ โซ่นี่นะครับไม่มี ข้อใดที่มีสนิมติดก่อนเลยนะครับเนี่ยสังเกตนะครับอันนี้เราไปลงไงไปลงน้ำยาก็จะสวยแล้วนะครับนู่นเลยยาวสุดนู่นเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับพาไปดูตะขอหลังนะครับ นี่นะครับของหลังก็ทรงพลังมากนะครับใหญ่เริ่มเทิมเลยดูใหญ่กับมือผมอีกดูเห็นไหม มือผมนี่เล็กไปเลยนะครับนี่ 5T นะครับตัวนี้จะตีวายนะครับจะตีวายนี่ 5T จะตีวาย ประมาณนี้นะครับกับ รอกสาวนะครับก็ครบกันไปเกือบหมดทุกไซส์แล้วนะครับตั้งแต่1ตัน2ตัน3ตัน5ตันนะครับเดี๋ยวเหลือ10ตันนะครับเดี๋ยวผม อยู่ตรงไหนผมจะพยายามไปรีวิว นะครับไปเจอรีวิวมาแบ่งกันชมนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้เปิดราคาขายด้วยนะครับ 5,500 บาทนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับก็ inbox มาสอบถามผมแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันที่ EP หน้า10ตันนะครับเจอไม่เจอยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับเนาะ ลากันไปเลยนะครับสวัสดีครับผม
รอกนะครับสำหรับงานรอกเราก็รีวิวไปจนเกือบจะครบไซส์แล้วนะครับเดี๋ยวไอ้ตัวใหญ่10ตันผมจะพยายามไปหามารีวิวแบ่งกันชมนะครับแต่วันนี้นะครับผมมีเหรียญกฐินนะครับก็ จากนะครับ วัดละหารไร่นะครับนี่ซึ่งผม มีมาพอสมควรนะครับก็มาแบ่งเพื่อนๆด้วยนะครับที่ระลึกกฐินสามัคคีสมโภช50 ปีอุโบสถนะครับรุ่นเจริญ รุ่งเรืองนะครับนี่ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับเหรียญนี้ออกเมื่อวันที่16 ตุลา 2567 นะครับที่ผมถืออยู่นี่เป็น เนื้อทองเหลืองฝาบาทลงยานะครับนี่นะครับ ก็เหรียญเพิ่งออกเมื่อวันที่16นี่เองนะครับที่16 ตุลานะครับนี่นะครับสวยๆแบบนี้นะครับก็ มีมาแบ่งปันเพื่อนๆด้วยนะครับมีมาแบ่งนะครับสำหรับท่านใดที่ อยากจะเช่าหาไว้บูชานะครับรุ่นนี้นะครับโห เหรียญ หลวงปู่ทิมนี่นะครับต้องไม่ต้องกลัวนะครับประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับนี่นะครับผมมีมาแบ่งเพื่อนๆด้วยนะครับก็ ท่านใดอยากจะเช่าหาไว้บูชานะครับก็เหรียญละ399 บาทนะครับรับเป็นคู่นะครับเราก็จะมีลดให้พิเศษนะครับ รับเป็นคู่อย่างนี้นะครับ รับประกันแท้แน่นอนนะครับก็นะครับก็ รับชมแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นงานลอกสาวลอกโซ่หรือว่า จะเป็นงาน วัตถุมงคลของทางร้านช่างทูนวินเทจนี่นะครับก็เราก็มีแบ่งมีจำหน่ายให้เพื่อนๆได้ไปไว้เช่าหาบูชากันนะครับก็ ชมแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับนี่ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ2เหรียญ รับเป็นคู่นะครับก็มีราคาพิเศษให้นะครับ